โอ้โห บ้านเดี่ยวติดอุทยานหินเขางู ราคาดีแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ ที่นี่เลย The Miracle Plus ราชบุรี มาที่บ้านเดี่ยวชั้นเดียวกันก่อน ที่นี่จะให้ถึง 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถเลย แถมยังให้พื้นที่มากถึง 56 ตารางวา 128 ตารางเมตร เข้ามาก็จะเจอกับห้องนั่งเล่นกว้างโปร่งแบบนี้เลยนะคะ สามารถวางโซฟากว้างๆ เอาไว้ทำกิจกรรมกับครอบครัวที่บริเวณนี้ได้เลย แล้วจะเชื่อมกับโซนทานอาหารกว้างๆแบบนี้ วางโต๊ะได้ถึง 6 ที่นั่งเลยนะ ถัดมาจะเป็นห้องนอน master ที่สามารถจัดเป็นโซนแต่งตัวแยกได้แบบนี้เลยนะคะ แถมยังมีห้องน้ำในตัวให้ด้วย และยังให้พื้นที่ห้องมาเยอะมากๆ สามารถวางเตียง king size ได้แบบนี้ เข้ามาที่อีก 2 ห้องนอน จะมีขนาดเท่าๆกันเลยนะคะ จะทำเป็นห้องนอนเล็ก หรือจะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้ แถมทางโครงการจะมีกั้นโซนครัวไว้ให้แบบนี้เลย สะดวกสุดๆ ถัดมาที่บ้านเดี่ยว 2 ชั้น ทางโครงการจะให้มาถึง 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ พื้นที่เริ่มต้น 75 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยถึง 172 ตารางเมตรเลยนะคะ เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอกับห้องนั่งเล่นแยกสำหรับครอบครัวแบบนี้เลยนะคะ เชื่อมกับโซนทานอาหาร สามารถต่อเติมห้องครัวก็ได้ เพราะว่าให้พื้นที่มาค่อนข้างกว้างเลย สำหรับแบบบ้านแบบนี้ก็จะมีห้องนอนชั้นล่างมาให้ด้วยเลยนะคะ และด้านหน้าก็ยังให้ห้องรับแขกขนาดใหญ่ สามารถวางโซฟาหรือจะต่อเติมตู้โชว์ก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะ ด้านบนก็จะมีห้องนอนมาให้ถึง 3 ห้องเลยนะคะ ห้องนอน master ขนาดใหญ่ แยกโซนแต่งตัว และมีห้องน้ำในตัวให้แบบนี้เลย และไฮไลท์ที่สุดของบ้านหลังนี้ก็คือ ระเบียงกว้างๆแบบนี้ค่ะ ที่ด้านหลังจะเป็นวิวอุทยานหินเขางู สวยมากเลยใช่ไหมคะ ส่วนอีก 2 ห้องนอนขนาดก็จะเท่าๆกัน สามารถปรับฟังก์ชันได้ตามไลฟ์สไตล์เลย แถมที่นี่ก็จะมีส่วนกลางให้ครบเลยนะคะ มีทั้งสระว่ายน้ำ และก็ฟิตเนส โดยบ้านที่นี่ราคาจะอยู่ที่ 2.99 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ แถมยังจองถูกเพียง 999 บาท โปรดีขนาดนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ อย่าลืมแวะเข้ามาชมที่โครงการกันนะคะ ที่นี่เลย The Miracle Plus ราชบุรี